ครับกดกดกดปิดเลยครับ อ่า อันนี้อันนี้ประตู อันนี้ อ่าสั่งกดเปิด โอเค ลองกดหยุดดีครับ อ้าวเปิดดีครับ นี่ครับ อ่าเปิดได้เลย อ๋อโอเคโอเคเรียบร้อยขอบคุณครับ